มาแล้ว วันนี้ขออวดคุณลูกค้าได้ไหมคือแบบว่า แต่ละวันน่ะเป็นบุญของเรามากเลยนะ คือแบบเจอแต่คุณลูกค้าที่แบบน่ารักมากๆ คือหลายคนน่ะ เห็นเราไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กเอยเป็นผู้หญิงเอยทำกันเองอยู่กันเองแค่สองคนคือคุณลูกค้าหลายท่านแบบ เข้าใจ แล้วก็ คือเรารู้สึกไงเหมือนเขาให้เกียรติในอาชีพของเราอะเหมือนเคสนี้เหมือนกันคุณลูกค้ามีอายุแล้วนะ ก็แบบท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วท่านมาไกลจากบ้านกรวดเลยค่ะแบบ70-80 โล แล้วท่านตั้งแต่ท่านทักเข้ามาในเพจแล้วอะเจ๊ก็บอกว่าอุ้ย CRV เจ๊ของขาดหลายตัวนะคุณลูกค้าต้องรอรอบอาทิตย์หน้าคุณลูกค้าก็รอแล้วแบบท่านก็พูดดีมากมีการทักมาถาม แล้วก็แบบพอมาถึงหน้างานคือท่านใจดีมากเป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยเป็นวันที่ดีของเจ้เลยนะแบบรู้สึกดีมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ